Oh my God. I won't stop.
เป็นตะคริวตอนกลางคืนระวังโรคหัวใจตามหานะครับ เคยไหมครับหลับๆอยู่น่องก็เป็นตะคริวขึ้นมาทำลายชั่วโมงการนอนคุณภาพของเราไป ซึ่งอาจก่อให้เกิดโรคอ้วนโรคเบาหวานโรคหัวใจได้เลยนะครับแล้วเราจะป้องกันได้ยังไง ฟังให้จบคลิปนี้มีคำตอบครับตะคริวเป็นสัญญาณความผิดปกติทางร่างกายของระบบกล้ามเนื้อ เส้นประสาทการไหลเวียนของเส้นเลือดของเราครับยิ่งเป็นบ่อยๆ ก็อาจทำให้เราพักผ่อนได้ไม่เพียงพอ เกิดเป็นโรคต่างๆ ตามมาได้ครับถ้าไม่อยากเป็นแบบนี้ต้องทำแบบนี้ครับหนึ่ง ยืดเหยียดกล้ามเนื้อบ่อยๆ อย่านั่งหรือยืนท่าเดิมเป็นเวลานานๆ สอง ระหว่างวันควรดื่มน้ำให้เพียงพอ อย่างน้อย แปดถึงสิบ แก้ว สาม กระดกข้อเท้าขึ้นลงบ่อยๆ เพื่อให้เลือดไหลเวียนได้ดี ป้องกันกล้ามเนื้อน่องหดตัว และข้อ สี่ รับประทานอาหารที่มีแคลเซียม แมกนีเซียม และโพแทสเซียม เช่น นม กล้วย ปลาแซลมอน ผักโขม ข้าวโพด งา โดยเฉพาะสตรีที่ตั้งครรภ์ต้องทานเยอะๆกว่าคนทั่วไปนะครับ ตะคริวตอนกลางคืนจะทำให้คุณภาพการนอนหลับพักผ่อนของเราเนี่ยสะดุดไป ส่งผลต่อสุขภาพของเราในระยะยาวได้ครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระสุขภาพดีๆ เข้าใจง่ายแบบนี้นะครับ รักษาคนไข้จนสมองเป็นตะคริว คนไข้บอก thank you ผลบุญจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แท้ๆ